วันนี้วันที่8 มีนา 2567 นะคะ จะมีอุปสรรคแนวใดบ่ ถ้าบ่มีก็ดีไป ถ้ามีเราก็ต้องแก้ไขให้ได้ เพราะว่าไลฟ์สดอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา เป็นประจำทุกวันนะคะ เป็นประจำทุกวัน สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาวเดียวนะคะ 8แล้ววันที่8แล้ว จะครึ่งแล้ว จะครึ่งเดือนแล้ว แป๊บเดียวเดือนหนึ่งก็แป๊บเดียว แป๊บเดียวนะคะ น้องภาวินีเห็นแวบๆ เข้าได้ไหมน้อง เข้า เป็นเหมือนกันหรือเปล่าน้องภาวินี พี่ก็ ไม่ได้ยิน เดี๋ยวนะ ถ้าไม่งั้นก็จะลงใหม่ ลงใหม่ว่าจะเป็นยังไง บางวันก็มีเนาะค่ะ บางวันก็ไม่มีก็แล้วแต่ ทางระบบ จะเอ็นดูจะเห็นใจเช้าจ้า สดทุกทุกวัน เป็นประจำ จนกว่าจะครบ 60,000 นาที จนกว่าจะผ่าน ต้องแก้ให้ได้ 8แล้ววันที่8แล้ว จะครึ่งแล้ว จะครึ่งเดือนแล้ว แป๊บเดียวเดือนหนึ่งก็สดทุกทุกวัน เป็นประจำ จนกว่าจะครบ 60,000 นาที จนกว่าจะผ่าน สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาวเดียวนะคะ น้องภาวินีกำลังรับชม คุณยายวิวันก็กำลังรับชม สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาวเดียวนะคะ เช้าจ้า เป็นเหมือนกันน้องภาวินี ของพี่ก็ไม่เห็นเม้นเดี๋ยวพี่ขอลงใหม่ก่อนนะ เหมือนเดิมมาเก็บสะสมนาทีให้ครบ ทำการแล้วจะมีอุปสรรคแนวใดบ่ ถ้าบ่มีก็ดีไปถ้ามีเราก็ต้องแก้ไขให้ได้ เพราะว่าจะมีอุปสรรคแนวใดบ่ ถ้าบ่มีก็ดีไปถ้ามีเราก็ต้องแก้ไขให้ได้ เพราะว่าน้องชาวเรียวด้วยกันที่มาเป็นกำลังใจให้กับบุญเพียร แต่ละวันแต่ละวันนะคะบุญเพียรก็ มา สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนทุกท่าน สวัสดีชาวเรียวนะคะ ทักทายพูดคุยกันตอนเช้าๆค่ะ บุญเพียรก็เหมือนเดิมไม่เห็นเม้นเลยนะ เม้นได้ยัง ถ้ามันพี่ก็จะลงใหม่เหมือนว่า ทักทายพูดคุยกันตอนเช้าๆค่ะ บุญเพียรก็เหมือนเดิม ทักทายพูดคุยกันตอนเช้าๆค่ะ บุญเพียรก็เหมือนเดิม ทักทายพูดคุยกันตอนเช้าๆค่ะ บุญเพียรก็เหมือนเดิมพวกเราชาว เรียวเนาะค่ะ แล้วแต่เพิ่นสิเห็นใจเฮาว่า แต่ละมื้อแต่ละวันเฮาขึ้นไล่ ต้องขอขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆกัน ในแต่ละมื้อเนาะค่ะถามไทยกัน เป็นจังไดฮอดไสแล้วพี่น้อง เหมือนเดิมมาเก็บสะสมนาทีให้ครบ ทำการแล้วมาทำตรงนี้แล้วเราต้องผ่านไปให้ได้ ถึงจะยากไรยากส่ำใดเราก็ต้องผ่านให้ได้ ต้องขอขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆสดทุกๆวัน เป็นประจำ จนกว่าจะครบ 60,000 นาที จนกว่าจะผ่านอะไรวันนี้คงไลฟ์สดได้แบบ ราบรื่นไม่มีอะไรขัดข้อง ก็มีกำลังใจต่อสู้ต่อไป ให้ถึงจุดมุ่งหมายของพี่น้องชาวเรียวเหมือนกันนะคะ วันนี้วันที่8 มีนา 2567นะคะ เป็นเหมือนกันหรือเปล่าน้องภาวินีพี่ก็ กัน ในแต่ละมือเนาะค่ะถามไทยกัน เป็นจังไดฮอดไสแล้วพี่น้อง มาทักทายพูดคุยกัน นั่งพูดพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆอยู่ทุกวัน เพื่อนๆก็มาเป็นกำลังใจให้ทุกวัน นั่นแหละ ไม่เห็นเหมือนกันเห็นแต่โปรไฟล์ อะไรเนาะระบบนี้เนาะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆ ต้องขอขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆ เป็นเหมือนกันน้องภาวินี ของพี่ก็ไม่เห็นเม้นเดี๋ยวพี่ขอลงใหม่ก่อนนะ เหมือนเดิมมาเก็บสะสมนาทีให้ครบ ทำการลัน ในแต่ละมือเนาะค่ะถามไทยกัน เป็นจังไดฮอดไสแล้วพี่น้อง ทักทายพูดคุยกันตอนเช้าๆค่ะ บุญเพียรก็เหมือนเดิมทำไมระบบเขาต้อง ทำไมระบบต้อง ไม่เห็นเท่าไหร่ ก็มีแต่จะพูดปะ พบปะพูดคุยกับเพื่อนๆถามไถ่กันนะคะในแต่ละ สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีพี่น้องชาวเดียวนะคะ น้องภาวินีกำลังรับชม คุณยายวิวันก็กำลังรับชม นั่นแหละ ไม่เห็นเหมือนกันเห็นแต่โปรไฟล์ อะไรเนาะระบบนี้เนาะ ไม่ได้ยิน เดี๋ยวนะ ถ้าไม่งั้นก็จะลงใหม่ว่าจะเป็นยังไงแหละ ไม่เห็นเหมือนกันเห็นแต่โปรไฟล์ อะไรเนาะระบบนี้เนาะนั่งพูดพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆอยู่ทุกวัน เพื่อนๆก็มาเป็นกำลังใจให้ทุกวัน เท่าไหร่ ก็มีแต่จะพูดปะ พบปะพูดคุยกับเพื่อนๆถามไถ่กันนะคะในแต่ละ8แล้ววันที่8แล้วจะครึ่งแล้วจะครึ่งเดือนแล้ว แป๊บเดียวเดือนหนึ่งก็นั่งพูดพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆอยู่ทุกวัน เพื่อนๆก็มาเป็นกำลังใจให้ทุกวัน ไม่ได้ยิน เดี๋ยวนะ ถ้าไม่งั้นก็จะลงใหม่ว่าจะเป็นยังไง เหมือนเดิมมาเก็บสะสมนาทีให้ครบ ทำการไล่ก็เชิญนะจ๊ะ วันนี้คงไม่เป็น